พ่อ เนี่ย ดูดิ วันนี้หนูเจออะไร ดูเหมือนผลไม้อะไรสักอย่างปะ น่าจะกินได้นะ จะว่าไป แถวนี้ก็ไม่ได้มีผลไม้มานานแล้วอะ บางที ต้นมันอาจจะอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ก็ได้นะ พ่อรีบกินเถอะ จะได้หายไวๆ
นี่เขาเรียกว่าแอปเปิลนะลูก เมื่อสมัยที่พ่อยังเป็นเด็ก ย่าชอบซื้อมา และบังคับให้พ่อกินเป็นประจำ แต่ไม่นึกเลยว่าวันนี้ พ่อจะอยากกินมันมากขนาดนี้ พ่อได้ทำผิดต่อย่าเขาไว้มาก คนเรา ถ้าย้อนอดีตกลับไปได้ก็คงจะดีนะลูกนะ
พ่อรีบกินเถอะ จะร้องไห้ทำไม หนูก็ร้องไห้ตามหรอก แต่ว่านะ ถ้าพ่อสามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ พ่อจะเปลี่ยนอะไรหรอ พ่อแก พ่อและย่าของฉัน ต้องตายอย่างทรมาน ต่อให้ฉันพูดถึงความเลวของแกยังไง ก็คงไม่มีใครเชื่อ งั้นแกตายเพราะว่าแกแหละ ถ้าแกตายอ่ะ ประเทศนี้มันก็คงจะดีขึ้น
อย่า ทีมงานทีมงาน อย่า ทีมงาน ช่วยหน่อยเร็ว ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นก่อนครับ
ทำอะไรสักอย่างสิโจ เร็วๆเข้า ก่อนที่เธอจะทำบ้าอะไร
จบแล้วองค์กรเรา หัวหน้าไม่น่าเอาชื่อเสียงมาเสี่ยงแบบนี้ เสียสติชัดๆ
ไอพิธีกรชายนี่มันเอาเด็กคนนี้มาฆ่าในรายการชัดๆเลยนะเนี่ย รู้ว่าคนเขาไม่ถูกกันเนี่ยมันยังเชิญมาพร้อมกันให้ตีกันอยู่ได้ โอ้ยสื่อสมัยนี้ จะทำอย่างนี้ไปทำไมให้คนมันมาตีกันวะเนี่ยฮะ
อ๋อเขาเรียกเรตติ้งไงแม่ สมัยนี้คนเขาชอบดูคนทะเลาะกัน ยิ่งตีกันยอดวิวยิ่งเยอะเลยนะแม่
โอ้ย แล้วข้าจะรู้ไหมวันเนี่ยว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไง เนี่ยมึงดูตีกันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ที่ทำให้พ่อย่าฉันต้องตายไปดิ ไป
น้องครับ พี่ไม่รู้นะว่าพี่ไปทำอะไรให้น้องตอนไหน พ่อน้องย่าน้อง พี่ก็ไม่เคยเห็น แล้วพี่จะไปฆ่าเขาได้ยังไง จริงๆแล้ว เราก็เพิ่งจะเคยเจอกันใช่ไหมครับ พี่ว่าเรามาคุยกันดีๆดีกว่านะ หรือถ้าน้องมีอะไรอยากจะให้พี่ช่วย บอกพี่ได้เลยนะ พี่จัดให้ <laughs> หรือว่า มีใคร ใช้ให้น้องมาใส่ความพี่ น้องก็บอกพี่มาเถอะ สารภาพมาตรงๆเลย พี่ไม่ถือโทษโกรธน้องหรอก พี่จะถือว่าน้องยังเด็ก นะ <laughs> แต่ว่าคุณชัยณรงค์ ผมจะดำเนินการฟ้องร้องคุณ และองค์กรป.ป.ช. ของคุณอย่างหนัก ต่อไป จะได้ไม่มีใคร มาหลับหูหลับตา กล่าวหากันมั่วๆแบบนี้อีก
คุณผู้ชมครับตอนนี้สถานการณ์กำลังเข้มข้นนะฮะแต่ผมขออนุญาตเบรกโฆษณาก่อนดีกว่านะครับพักเบรกโฆษณาก่อนทีมงานสั่งคัดก่อนเลยเข้าโฆษณาก่อน ใจเย็นครับใจเย็นใจ คุณโจครับคุณโจผมว่าพาน้องเข้าไปสงบสติอารมณ์ก่อนดีกว่านะครับ
นี่เธอเป็นบ้าอะไรฮะ อยู่ๆก็ลุกขึ้นมาทำร้ายคนออกทีวีไม่ได้นะ ทำไมถึงคิดโง่ๆแบบนี้ฮะ
คุณคิดว่าหนูคิดอะไรโง่ๆเหรอ คุณลองมาเป็นหนูดูบ้างไหมอะ ถ้าคนที่มาทำให้คุณรักมากที่สุดต้องตายไปอะ แล้วมันอยู่ต่อหน้าคุณอะ คุณจะรู้สึกยังไง แต่หนูก็ไม่รู้หรอก เพราะหนูมันก็แค่เด็กโง่ๆคนหนึ่งอะ ใครแม่งจะเชื่อหนูวะ หนูมาจากอนาคตอะ การที่ต้องเห็นพ่อตัวเองนอนตายทั้งเป็นเพราะความหิวมันรู้สึกยังไง ฉันไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นอีกแล้ว ฉันรู้เพียงแค่ว่า ถ้ามันตาย เรื่องทุกอย่างมันก็จะจบ
เธอคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ ถ้าเธอฆ่านายบัญชาแล้วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงได้
ก็ใช่สิ เพราะพวกมันหลอกพวกเรา มันทำให้ประเทศนี้ล่มสลาย ถ้าไม่มีมันอะ ประเทศนี้ก็คงจะดีขึ้น เพราะอนาคตอะ มันต้องเปลี่ยนแน่นอน หนูเชื่ออย่างนั้น
ถ้านายบัญชาตายไปแล้ว เธอคิดว่าการคอร์รัปชันเนี่ย จะหมดไปเหรอ มันก็จะมีคนขึ้นมาแทนเขาอีกมากมาย เพื่อจะมาหาผลประโยชน์ จากพื้นแผ่นดินนี้ ลองคิดดู นายบัญชาเนี่ยเขาไม่ได้บังคับให้เรามาเอารถเอาบ้านหรือเงินทอง ความสะดวกสบาย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ล้วนแต่พวกเราเองทั้งนั้นที่เป็นคนต้องการ มันยังเป็นช่องว่างที่ทำให้พวกเขาเนี่ยหาผลประโยชน์จากเรา พี่เชื่อว่าอนาคตเนี่ย มันไม่สามารถเปลี่ยนได้เพราะคนคนเดียว แต่เราทุกคนต้องช่วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง มันถึงจะเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง พี่อยากให้เธอเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟัง และให้พวกเขาเนี่ยตัดสินใจด้วยตัวเอง ว่าอนาคตของพวกเขาจะเป็นยังไง
สวัสดีทุกคน ฉันคือเด็กที่มาจากอนาคต โทษที ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวให้ได้รู้จักเลย พอดีว่าที่อนาคตอะ เราไม่ค่อยแนะนำตัวกันหรอก เพราะเราไม่รู้ว่า เราจะจากกันไปตอนไหน เรียกฉันว่าไอก็ได้นะ ในตอนแรก ฉันอยากจะบอกทุกคนให้รู้ว่า อนาคตที่ฉันอยู่ มันเลวร้ายมากขนาดไหน แต่ว่า ตอนเนี้ย ฉันว่าฉันเข้าใจแล้วล่ะ เพราะคนเราไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าอนาคตของเรา มันจะเป็นยังไง แค่ทำ เนี่ย ให้มันดีที่สุดก็พอ เจ้าหน้าที่โจ ทำให้ฉันได้รู้ว่า เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ด้วยตัวคนเดียว ฉันจึง อยากจะฝากอนาคตไว้กับพวกคุณทุกคน ฉันหวังว่า เรื่องที่เกิดขึ้นกับฉัน จะทำให้พวกคุณทุกคนมีสติ ไม่ใช้ชีวิตอยู่กับความโลภและประมาท รักทุกสิ่งและหวงแหนทุกอย่างที่พวกคุณมี ในวันที่ยังมีกันและกันอยู่ แต่ฉันมีอะไรที่อยากจะฝากไปถึงคนที่ฉันรัก เขาได้ทิ้งข้อความสุดท้ายเอาไว้ ก่อนที่เขาจะจากไป
ถ้าพ่อย้อนกลับไปอดีตได้ พ่อจะไม่ทำให้ย่าเสียใจ
พ่อ หนูไม่รู้ว่า ช่วงเวลานี้พ่อดูหนูอยู่หรือเปล่า แต่ว่า ถ้าพ่อดูหนูอยู่อะ ตอนนี้พ่อก็คงจะเด็กมาก คงเด็กกว่าหนูอีกมั้ง พ่อเคยบอกกับหนูว่า ถ้าพ่อย้อนเวลากลับไปได้ พ่อจะไม่ทำให้ย่าเสียใจ พ่อจะเอาเงินที่แอบจิกย่าไว้ทั้งหมดไปคืน พ่อจะเลิกเป็นคนขี้โกง เราเลิกรักสบาย หนูว่า พ่อควรจะกินแอปเปิลที่ย่าปอกไว้ให้หมดนะ เพราะว่า ในอนาคตอะ มันอาจจะไม่อร่อยเหมือนในตอนนี้
ไอ้น้อย เอ็งไปยืนทำอะไรหน้าทีวีวะ นี่ เอ็งเข้าใจที่แม่หนูคนนี้พูดบ้างไหมวะ ถ้าเข้าใจอธิบายให้แม่ฟังหน่อยสิ แม่ว่าไอ้นักการเมืองเนี่ยมันไม่น่าไว้ใจยังไงก็ไม่รู้ว่าไหมวะ อะไรของมันเนี่ย อะไรของมันเนี่ย
แม่ครับ นี่คือเงินทั้งหมดที่ผมจิกไปจากแม่ ทั้งตอนที่แม่หลับ ตอนใช้ผมไปส่งผ้า ซื้อกับข้าว ตอนใช้ไปซื้อหวย และอีกหลายครั้ง ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
<laughs> ไอ้น้อย เอ็งไม่ได้อยู่เห็นอนาคตแน่ๆไอ้น้อย เอาไว้นานแค่ไหนแล้วฮะ โอ้โห เงินค่าหวยกูทั้งนั้นเลย ไอ้ลูกมหาจำเริญ
ผมขอโทษครับ
นี่ซักผ้าแขนแทบหลุดรีดผ้านี่
โอ้ย ผมขอโทษครับ
โอ้โหต้องมาขอโทษเลย
ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
แทนที่กูจะซื้อหวยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะแล้วเวลามันถูกเห็นไหมซื้อได้น้อยมันก็ถูกน้อยไงแทนที่จะมีเงินเยอะๆก็ต้องมีเงินไม่ได้ด้วย
ผมขอโทษครับ
เอาสักทีไหมสักทีไหม
อ่ะ
เด็กหายไปไหนไม่รู้ครับผมหาไม่เจอเลยครับ
ยังไง ฮะหายไปแล้วเหรอ
หายไปแล้วครับ
จะหายไปได้ยังไงคนทั้งคน
หาไม่เจอเลยครับ
ดูดีหรือยัง
ดูทั่วแล้วครับ
อะไรกันเนี่ยฮะ